สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวตกงานสุดช้ำโดนตัดเพื่อนเพราะใส่ซองงานแต่งแค่500ถามผิดอะไร เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์เรื่องราวผ่านทางกระทู้พันทิปโดยได้โพสต์สอบถามโดยระบุข้อความว่าโดนตัดเพื่อนเพราะใส่ซองไปงานแต่งน้อยช่วงต้นปีเพื่อนจัดงานแต่งงานที่โรงแรม5ดาวย่านสุขุมวิทเขาให้ไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวมีชุดงานเช้างานกลางคืนให้ก็ไปช่วยงานตั้งแต่หัวค่ำจนจบงานแต่ช่วงนั้นเราตกงานเงินเก็บเหลือน้อยเลยใส่ซองไปแค่500บาทค่ะเพราะคำนวณแล้วว่าถ้าใส่มากกว่านี้จะไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินกินแล้วแต่หลังจากแต่งงานได้ 2-3 วันเพื่อนคนนี้ก็หายไปเลยค่ะโทรไปก็ไม่รับแชทก็ไม่ยอมอ่านโดน unfriend เฟซบุ๊กทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็แชทคุยกันตลอดวันหยุดว่างก็นัดไปกินข้าวไปเที่ยวด้วยกันเสียใจและเสียความรู้สึกค่ะที่ตัดสินใจที่มูลค่าเงินคนตกงานหางานใหม่ยังไม่ได้ก็ท้อเครียดแล้วคำถามคือเราผิดเหรอคะซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากส่วนใหญ่เห็นว่าเธอไม่ผิดถือว่าเป็นการดีที่เพื่อนสาวของเธอคนดังกล่าวตัดสัมพันธ์ไปเพราะจะได้เห็นตัวตนของคนและเป็นการคัดกรองเพื่อนดีๆคนดีๆในชีวิตเอาเฉพาะเพื่อนที่มีคุณภาพดีกว่าขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ